สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่รอดแน่ เพื่อไทยเสรีพิศุทธ์อัดบิ๊กตู่ ฟังสังคมบ้าง ทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกเกิดแน่ ขนาดพวกเดียวกันยังขอร้องเลยผู้กองมาร์ค ร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์ อำนรรฆสรเดช กรรมการกิจการพิเศษพรรคเพื่อไทย เตือนบิ๊กตู่ ทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกจากม็อบเยาวชนปลดแอกเกิดแน่ ถ้ารัฐบาลไม่รีบปรับตัว พร้อมแนะทางออก 5 ข้อ ร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์ อำนรรฆสรเดชกล่าวว่ากลุ่มเยาวชนนิสิตนักศึกษาได้ออกมาแสดงพลังณบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันที่ 18 กรกฎาคม 63 และภายใน 24 ชั่วโมงต่อจากนั้น แฮชแท็กเยาวชนปลดแอกก็ถูกดันขึ้นจนมีสถิติถูกพูดถึงมากกว่า 10 ล้านทวีตถือว่าเป็นแฮชแท็กที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติการณ์ในทวิตเตอร์ไทยแรงกระเพื่อมนี้ทำให้กลุ่มนักศึกษาและผู้มีแนวคิดทำนองเดียวกันลุกฮือกันทั่วประเทศตามทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกหรือ Butterfly Effect ที่ว่ากระทำสิ่งเล็กๆสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ม็อบที่พวกเราได้เห็นกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงเปรียบเสมือนผีเสื้อที่ได้เริ่มขยับปีกแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคงเมินเฉยไม่ได้อีกต่อไปควรรับฟังข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมและปฏิบัติตามอย่างจริงใจเพราะการแสดงออกของประชาชนถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนพึงมีตามระบอบประชาธิปไตยเพื่อเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆที่ค้างคาตลอด 6 ปีที่ผ่านมาจึงมีข้อเสนอดังนี้ 1. ขอให้หยุดคุกคามประชาชน หน้าที่ของรัฐบาลคือการดูแลชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น เพราะเงินที่รัฐบาลใช้อยู่ก็มาจากเงินภาษีประชาชน สิ่งที่รัฐบาลควรตระหนักถึงตลอดเวลาคือการทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อตนเอง และต้องปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของปวงชน General Will 2. ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน คืนอำนาจให้ประชาชนอีกครั้ง และให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด โดยใช้สภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนปี 40 พลเอกประยุทธ์ควรใจกว้างพอที่จะเปิดโอกาสให้สสร ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับ หากสำเร็จเราจะสร้างประวัติศาสตร์ที่มีรัฐธรรมนูญซึ่งมาจากความเห็นชอบของประชาชนอย่างแท้จริง ประชาชนควรกำหนดอนาคตของประเทศด้วยตัวของพวกเขาเอง 3. ยกเลิกพรกฉุกเฉินทันที เป็นเวลากว่า 2 เดือนแล้วที่ประเทศไทยปลอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่จากในประเทศ ประเทศไทยจึงไม่มีเหตุผลที่จะต่ออายุพรกฉุกเฉิน เพราะเป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจของปวงชน ประเทศขาดความน่าเชื่อถือจากนักลงทุน จนทำให้ประชาชนอดคิดไม่ได้ว่าการที่รัฐบาลจะต่ออายุพรกฉุกเฉินนั้น เป็นเพราะเพื่อปิดปากประชาชนหรือไม่ จึงขอเน้นย้ำว่าตามรัฐธรรมนูญ ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นโดยเสรี ปราศจากความรุนแรง การต่ออายุนี้นอกจากจะทำให้นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นในประเทศของเราแล้ว ก็ยังสร้างแรงปะทุในหมู่ผู้ชุมนุมให้รุนแรงขึ้นอีกด้วย 4. คำถามที่เกิดขึ้นตามมาจากการปรับครม.ในครั้งนี้ คือคนไทยได้ประโยชน์อะไร เพราะโผครม.ใหม่ที่ออกมา มีแต่รายชื่อของเด็กของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรแบ่งกันคนละครึ่ง เศรษฐกิจไทยที่ดิ่งลงเหวมาเรื่อยๆตลอด 6 ปี เป็นวิกฤตที่ทุกคนเจอ และต้องการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาแก้ไข ไม่ใช่เด็กของท่านๆตามบัญชีโควต้าหากจริงตามข่าว คนไทยจะเสียเวลาและเสียโอกาส แก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจ และคงต้องทนทุกข์กับปัญหาเรื้อรัง ที่ไม่มีรัฐมนตรีน้ำดีมาแก้ไขต่อไป 5. ยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ให้เร็วที่สุด เพราะตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาที่พลเอกประยุทธ์และครม.ได้บริหารประเทศ ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้จริง แม้จะมีทั้งเวลาอำนาจและมาตรา 44 อยู่ในมือ ปัญหาต่างๆก็ยังคงอยู่ เช่น ความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่เพิ่มมากขึ้น หรือแท้ที่จริงแล้วจะเป็นเพราะรัฐบาลเลือกที่จะไม่สนใจแก้ปัญหา นักศึกษาจึงต้องออกมาขยับเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลปรับตัวและไม่ลอยตัวเหนือปัญหาที่ประชาชนเจอในชีวิตประจำวันการตัดสินใจแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าพลเอกประยุทธ์จะถูกบันทึกชื่อในฐานะวีรบุรุษหรือบุรุษแห่งอำนาจนิยม เพราะหากพลเอกประยุทธ์เข้าใจถึงทฤษฎีความอลวน Chaos Theory ซึ่งมีวลีว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวหรือผีเสื้อขยับปีกทำให้เกิดพายุ ทั้งสองวลีนี้จะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้ากับรัฐบาลชุดนี้ หากรัฐบาลปิดหูปิดตาไม่รับฟังความต้องการของม็อบเยาวชนปลดแอก และจะต้องรับมือกับไฟที่จะลามทุ่งต่อไปเรื่อยๆแน่นอน เพราะหากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คิดจะอยู่ต่อ อนาคตของประเทศไทยคงเหลือแค่3คำ คือ เศร้า มืดมน และสิ้นหวังเท่านั้น พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย แนะ3ป.ฟังสังคมบ้าง ขออย่าดื้อ หากไม่อยากเห็นประเทศพัง ระหว่างลุยฝนหาเสียงเลือกตั้งซ่อม ที่จังหวัดสมุทรปราการ ชี้ ขนาดพวกเดียวกันยังขอร้องเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพร้อมคณะเดินทางเข้าเยี่ยมดร.มั่นพันธโนไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่บ้านพักอำเภอบางปูจังหวัดสมุทรปราการพร้อมสนทนาทิศทางทางการเมืองกว่า3ชั่วโมงก่อนจะเดินทางไปช่วยนายมานะบุญนาคผู้สมัครสสของพรรคหาเสียงในการเลือกตั้งซ่อมสสเขต5สมุทรปราการที่จะมีขึ้นในวันที่9สิงหาคมโดยวันนี้พรรคไปหาเสียงที่ตลาดกิ่งแก้วตลาดสดเคหะบางพลีจังหวัดสมุทรปราการท่ามกลางฝนตกหนักในช่วงเช้าวันนี้ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวตอนหนึ่งช่วงการหาเสียงว่าพรรคได้ส่งนายมานะลงแข่งขันโดยมีคู่แข่งจากพรรคหนึ่งที่เป็นแชมป์เก่าแต่เชื่อว่าประชาชนเข้าใจการเมืองมากขึ้นและคิดเป็นว่าจะเลือกอย่างไรเพื่อสังคมส่วนใหญ่การลงพื้นที่ในครั้งนี้ขอให้พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนติดตามข่าวสารโดยเฉพาะเรื่องยุ่งๆเช่นการปรับครม.ที่มาที่ไปรัฐบาลกลเกมการเมืองเหตุเหล่านี้ทำให้กลุ่มนักศึกษาออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลเพราะตอนนี้ความไม่พอใจของสังคมเกิดขึ้นแล้วพวกเด็กๆออกมาไล่รัฐบาลทุกวันด้วยเจตนาบริสุทธิ์แต่บางคนในรัฐบาลไปบอกว่าพวกเขามีวาระซ่อนเร้นตนขอบอกว่าสังคมและรัฐบาลควรรับฟังพวกเขาด้วยเพราะพวกเขาคือหนึ่งในเจ้าของประเทศและเป็นอนาคตของชาติตนขอถามคำเดียวว่าวันนี้ข่าวสารของรัฐบาลมีอะไรให้พวกเราสบายใจบ้างไหมทำงานก็ไร้ผลงานชาวบ้านลำบากทั่วประเทศแต่วันนี้มีแต่ข่าวแย่งเก้าอี้จนโพลสะท้อนความไม่เชื่อมั่นรัฐบาลชุดนี้และยังบอกว่าหากวันนี้มีเลือกตั้งใหม่พรรคฝ่ายประชาธิปไตยชนะกว่า80%แบบนี้3ป.ยังอยากอยู่ในตำแหน่งอีกหรือไม่ดังนั้นทางออกที่ดีของปัญหาคือฟังเสียงสังคมแก้ไขกฎหมายแล้วคืนอำนาจให้ประชาชนเพราะสวบางคนที่มาจากการคัดเลือกของขั้วอำนาจเก่ายังยอมรับให้แก้กติกาเลยหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวอีกว่า3ป.ยอมรับเถอะว่าสังคมไม่เอาด้วยแล้วเพราะพรรคของพวก3ป.ก็เสนอทางออกให้แล้วเพราะคงมองออกว่าไปไม่รอดแน่หากปล่อยไว้แบบนี้อยากเตือนตรงนี้ว่า3ป.อย่าฝืนกระแสเลยหากยังดื้ออีกประเทศอาจพังได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ